ชีวิตบ่แน่นอนนะพี่น้อง หาอยู่หากินไปจั่งซั้นล่ะ พอม่มแล้งม่มฝน คันบ่หาก็บ่มีเงินซื้อกินฝนก็ตกพี่น้องขา ตก แบบบ่มื่นหูมื่นตาตกคักตกแน่ตกบ่ได้เวียกได้งาน ตำสาดค่ะเพิ่งเพิ่งตำสาดแล้ว ปั่นเงินกับเพื่อนๆเรียบร้อย เมียนเฮียนเรียบร้อยแล้วก็หนีมานี่พี่น้อง หนีมาหาแนวกินแลง ก็บ่รู้ว่ามันจะได้บ่ แต่ก็เสี่ยงมาคือเก่าค่ะ อืม เบ็ดแม่น้อย ถ้าพัดลงมานั่งปิดแปดชั่วโมงเลยพี่น้องบ่ทันได้ดึงปลาพอตัว เฮ็ดจั่งใดแม่น้อยสิได้ดึงปลาสิได้ป่นได้แจ่วบ่นี่เป็นจั่งเป็น เอ้ย โพดโพเด้อคือมาอึดคักแท้ปลา อึดคักอึดแน่ แต่ว่าอึดก็บ่อึดเด้พี่น้องบ่อนอยู่บัวบัวอยู่ แต่ว่ามากินเบ็ดพู้นน่ะพู้นน่ะบ่บ่อน บ่อนวางหันว่ามันจักว่าปลาหยังบ่อนบักใหญ่ โอ้ย บ่อนใหญ่คักใหญ่แน่ เอาแม่น้อยว่าสิให้พี่น้องลุ้นไปกับแม่น้อย คือสิบ่ได้ลุ้นดอกคือ ย้านบ่ได้ลุ้นอยู่ดอกค่ะ เป็นจั่งเป็นบ่ได้ลุ้นแท้ๆ อือ เห็นเขาเจ้าว่าซิดเบ็ดกุดทิงว่าซั้น แม่น้อยว่าโอ๊ยไปทางใดก็ไปบ่ทันได้ดอก ตำสาดบ่ทันแล้ว หยังอะเฒ่า ว้าย เอาอีกเอาอีกเอาอีก เปลี่ยนแม่น้อย <laughs> ว้ายว่าซั้นฮ้องอยู่หั้น เอามันได้เอามันได้ บ่มันมันขี้ร้ายแต่แม่น้อยนี่จั่งใดว่าสิมาทำบาปมันทำบาปบ่ลงบ่พี่น้องหรือจั่งใด หมู่เขาเจ้าได้เดะหั้นเพื่อนเพื่อนแม่น้อยได้เป็น แต่ละคนได้เป็นสิบเลยแต่ว่าแม่น้อยบ่ได้พอโตนี่มันหมายความว่าจั่งใดเอ้า พี่น้อง หมายความว่าจั่งใดนี่ แม่น้อยยังบ่จักความหมายอยู่นี่เขาเจ้าได้เป็น แม่น้อยก็ลูกเซียนคือกันเดะนี่ แม่ ซิดเบ็ดจนกระพ้องเฒ่าจนไปบ่ได้จึงเซาซิดลูกเซียนบักคักๆเดะแต่ว่าเป็นหยังคือบ่ได้แม่หวา มึงดูพี่น้อง อืม เพื่อนๆแม่น้อยแล้วแลงกันแล้ว ได้ผู้ละสิบกว่าตัวแล้ว ลงมาชั่วโมงกว่านี่ ชั่วโมงกว่านี่แม่น้อยบ่ทันได้ดึงปลาพอโตนี่มันหมายความว่าจั่งใดนี่ เทิงเว้าเทิงจ่มมื้อนี่ล่ะ ว่าสิลุ้นให้แม่ให้พี่น้องลุ้นไปนำกันกับแม่น้อยนี่บ่ได้ลุ้นเลยเห็นบ่ มิดซีรี โอ้ย ไปอยู่ไสปลา เอ้า บ่ได้ลุ้นดอกพี่น้องคะ จ้า